สวัสดีครับท่านผู้ชม กะมาพบมาพ้อกับคุณตาวิถีไทยอีกเช่นเคย เที่ยงเที่ยงมื้อนี้คุณตาก็พามาชม ต้นออมชนิดหนึ่งเนาะครับเนาะ นี่ที่มีใบสีเงินนะ นี่มีใบสีเงิน เขาเรียกว่าต้นออมเงิน นี่เห็นบ่ท่านผู้ชม นี่ คุณตาวิถีไทยแยกออกจากต้นนี้นะ ต้นนี้ สองต้นนี่แยกออกจากต้นนี้เป็นต้นใหม่นะ ออมเงินเป็นต้นไม้มงคลชนิดหนึ่ง ที่มีคนนิยมชมชอบนะ มีคนนิยมชมชอบปลูกไว้ เป็นไม้มงคลไม้ประดับสวยงาม และยังเป็นไม้ฟอกอากาศ โอ้ คุณประโยชน์มีอยู่หลายประการเนาะ คุณตาวิถีไทยเนาะ ออมเงินก็หมายความว่าเฮาสิเอาเงินนี่นะ มาเก็บหอมรอมริบ อ้อมก็คือล้อมล้อม รอบ ล้อม อ้อมก็คือล้อมล้อมรอบๆ นะ <laughs> ภาษาอีสาน อ้อม อ้อมด้วยเงินว่าซั่น ที่จริงมันจะมีต้นอ้อมนี่มีหลายชนิดได๋ มีอ้อมเงิน อ้อมทอง อ้อมชมพู ต่างจากคำว่าต้น อะหยังก็ ต้นอ้อมเพชร อ้อมเพชรใบกลม อ้อมเพชรใบยาว อันนี้ต้นออม ออมเงิน ออมทอง ออมคือการประหยัดเนาะท่านผู้ชมเนาะ อีกประการหนึ่งก็ดี โอ้ เอาอันใดอันแน่ คุณตาวิถีไทย จักอ้อม จักห้อม จักล้อมเนาะ ว่าซั่น <laughs> พูดแบบภาษาของต้นไม้ก็คือต้นอ้อม อ้อมก็คือล้อมรอบด้วยเงิน อันนี้อ้อมเงิน ต้นออมเงิน ต้นอ้อมเงินนั่นเอง ปลูกไว้มันคักได้เนาะ คุณตาวิถีไทยคัก ต้นไม้ใบหญ้านี่ โดยเฉพาะเป็นต้นที่มีชื่อคำว่าเงินเงินทองทองนี่นะ เป็นมงคลเบิดแหละ คุณตาวิถีไทยปลูกไว้ แยกกระถางออก แยกต้นออก อย่างนี้เป็นต้นนี่ใบของเขาสิเป็นคล้ายๆ สีเงิน เงินใบพันนะ ว่าง่ายๆ ไป คล้ายๆ เงินใบพัน เขาก็เรียกว่าต้นออมเงิน เป็นตาแพงนะ ใบขึ้นแบบนี้เลยล่ะ นี่ตลอด เป็นบ่แม่นสีอื่นนะ นอกจากสิเป็นออมชมพู หรืออ้อมเพชรใบกลม อย่างนี้ ออมเพชร อ้อมเพชร แต่อันนี้เป็นออมเงินเห็นบอกคัก ประการที่สองเป็นไม้ประดับสวยงาม นอกจากเป็นไม้มงคลแล้วเป็นไม้ประดับสวยงาม เวลาที่เอาไปปลูกใส่ในกระถาง มันสีเป็นพุ่มเป็นอันแตกใบขึ้นมาแบบนี้แหละซ่องขึ้นมาแบบนี้ ใบของเขาก็จะแผ่ออกนะ เป็นสีเงินแบบนี้นะเป็นสีเงินแบบนี้ บางคนบอกว่าคุณตาวิถีไทย ใบสีคล้ายๆเงินใบพันเลยนะอาจารย์ถูกต้องครับ เพราะเขาเป็นไม้ประดับสวยงาม ปลูกไว้ในสวนสาธารณะอยู่ในกระถาง อยู่ในบ้านพักโฮมสเตย์อยู่ในสปาแบบนี้นะ เป็นตะแพง นอกจากนั้นยังเป็นต้นไม้ฟอกอากาศ ในวิทยาศาสตร์เบื้องต้นคุณครูบอกว่า ต้นไม้ใบหญ้าแต่ละชนิดแต่ละประเภทนี่ จะมีคุณสมบัติในการคลายออกซิเจนออกทางใบ เวลาที่เราอยู่ใกล้ๆต้นไม้เนาะมันสิรู้สึกสดชื่น เพราะ เขาคลายออกซิเจนออกนั่นเองบ่สิเป็นต้นบอนสีอะไรก็แล้วแต่นะ พวกนางไหม หรือว่าพระนครแบบนี้ หรือจะเป็นเทพประสิทธิ์ หรือว่าต้นบอนสีชนิดอื่นๆนี่บ่ว่าสิเป็นนกกระทานี่ก็สวยจัดจ้าน เสน่ห์จันขาว เปเปอร์โรเมียแตงโม หรือจะเป็นจันนาค นี่งาม แล้วก็เป็นต้นไม้ฟอกอากาศ ต่อมา คุณครู ยังเอาต้นออมเงินอันนี้มาให้นักเรียนได้วาดได้ระบายสีในชั่วโมงศิลปะนะในชั่วโมงศิลปะนี่ขาดบ่ได้ละ ภาพสามมิติ นะภาพสามมิตินี่ก็คือว่าเอาภาพจริงๆมา เอาต้นไม้จริงๆมาเอาหุ่นจำลองจริงๆมานะมานั่งมาตั้งบนโต๊ะให้นักเรียนล้อมรอบ วาดระบายสีในชั่วโมงศิลปะ หรือในชั่วโมงพฤกษศาสตร์ของโรงเรียนครูก็พานักเรียนไปเบิ่ง ในสถานที่จริงในโรงเพาะชำ ในโรงปลูกในเรือนปลูกก็เขียนไว้ โครงการอพสทนะ สวนพฤกษศาสตร์ของโรงเรียนเห็นบ่ ป่าทิโทคักขนาด วันนี้ครูจะให้พวกเธอวาดและระบายสีและจดชื่อนะลงไปในสมุดเขียนชื่อตัวเองด้วยสมุดวาดเขียนนั่นแหละนะ พอมาในระดับมหาลัย ก็จะให้นิสิตนักศึกษาได้สืบค้นข้อมูล <coughs> วันนี้ นะต้น อ้อมเงิน ต้นอ้อมเงินออมเงินอ้อมเงินหรืออ้อมเงินนี่แหละนะ ออมเงินให้พวกเธอไปศึกษาดูซิว่ามีประวัติความเป็นมาอย่างไร ชื่อภาษาอังกฤษว่าอะไรนะไปหามาข้อมูลนี้ ใครที่ได้ข้อมูลละเอียด ถูกต้อง มีอ้างอิง 1 2 3 4 5 เขาเรียกว่าบรรณานุกรมนี่ นะ มาพรีเซนต์หน้าห้อง อาจารย์ก็จะให้คะแนนตามความละเอียดตามความถูกต้อง เป็นชื่อที่ใครเป็นคนตั้งชื่อออมเงินนี่นะ เป็นชื่อต้นไม้เป็นต้นไม้ที่เป็นพื้นถิ่นของประเทศใดทวีปใด ของไทยบอกถ้าเป็นของต่างประเทศนี่มีชื่อภาษาอังกฤษไหม นะ วิธีการปลูกวิธีการเพาะเลี้ยงวิธีการขยายพันธุ์ วิธีการใส่ปุ๋ยพรวนดินแบบนี้เป็นต้นเนาะ คักเอาละเอียด ไปจนถึงวิธีการแพ็กเกจจำหน่าย โอ้หลายคน อาจารย์เพิ่นห้องนี้นะห้องวิชาพฤกษศาสตร์นี่นะเอกพฤกษศาสตร์นี่เรียนตั้งแต่ประวัติความเป็นมาการเพาะปลูกการขยายพันธุ์ไปจนถึงการพาณิชย์การแพ็กเกจจำหน่ายเห็นบอก วิธีการแพ็กเกจบรรจุลงใส่ตะกร้าใส่กล่องใส่ตะกร้า แบบใดวิธีการส่ง แล้วต้นขนาดนี้ราคาเท่าไหร่สูงเท่านี้ราคาเท่าไหร่เบิ่งเนาะ เฮียน บ่เว้าสิเฮียนแค่สืบค้นอย่างเดียว การจำหน่ายด้วยแพ็กเกจเหมือนกับการขายสินค้า คักจบออกมาไปประกอบอาชีพเกี่ยวกับการปลูกต้นไม้แพ็กเกจต้นไม้ขาย ได้การ หรือ เอาไปมอบเป็นของที่ระลึก เนื่องในโอกาสวันเกิดวันแต่งงาน หรือวัน เกษียณอายุราชการ Happy Birthday อะไรก็แล้วแต่ขึ้นบ้านใหม่นะ วันนี้ในโอกาสขึ้นบ้านใหม่ของเพื่อน เรามีต้นไม้มงคลมาฝากเห็นไหมนี่ ออมเงิน ก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานนะ ปฏิบัติ ภารกิจให้สำเร็จลุล่วงทุกประการมีเงินมีทองออมเงินออมทองสะสมเข้ามาเยอะๆมากมายพูนผลเจริญรุ่งเรือง เหมือนกับชื่อของต้นออมเงินอันนี้มาสั่น ปฏิโททิโท แทนคำขอบคุณแทนคำอวยพรนะ อย่างนี้เป็นต้น หรือ บ้านสวนเกษตรที่มีนิสิตนักศึกษามีนักเรียนไปศึกษาดูงานนะ เวลาที่เพื่อนศึกษาดูงานจบแล้วมีวิทยากร มาอธิบายว่าต้นนั้นเป็นอย่างนี้วิธีการเพาะปลูกวิธีการเพาะเลี้ยงต้นนั้นนี่นี่นั่นเสร็จแล้ว เวลาจะขึ้นรถกลับก็แจกต้นออมเงินคนละหนึ่งต้น เพื่อเป็นของที่ระลึกจากสวนต้นไม้มงคลที่ท่านมาศึกษาดูงานว่าสั้นสร้างความประทับใจนะ พอครั้งต่อไปก็นำคณะศึกษาดูงานมาอีก ป้าทิโท เพราะประทับใจบางคนมาแล้วอยากมาอีกครั้งที่สองนะ เพราะว่ามันคัก ศึกษาดูงานแล้ว ได้รับความรู้จากวิทยากรประจำ โรงเพาะชำต้นไม้มงคลแล้วยังได้ของที่ระลึกกลับบ้าน ต้นออมเงินกลับบ้านด้วย ปลูกไว้นะของที่ระลึก สันโอกาสศึกษาดูงาน บ้านสวนเกษตร ไม้มงคล ปฏิโททิโท หรือ หลานๆไปเยี่ยมคุณยายคุณตาคุณยายนะอันนี้ เอาต้นออมเงินมาฝากคุณตาเด้อขอบน้ำใจหลานๆมากๆต้นออมเงินจัดเป็นต้นไม้มงคล ไม้ประดับสวยงาม ไม้ฟอกอากาศด้วยนี่ขอบน้ำใจมากๆนะตาก็จะเอาไปทำคอนเทนต์ลง YouTube พอดีเลยล่ะขอบน้ำใจ <laughs> ยายได้หลายแล้วบัดนี้เอาไปฝากคุณตาบ้างนะคุณตาเพิ่นก็ยังเป็นทำยูทูบเบอร์คือเก่าผู้สูงอายุยุคใหม่นี่ ส่วนใหญ่ก็จะมี ช่อง YouTube ของตัวเอง มีช่อง Facebook ของตัวเองเนาะเอาไว้สนทนากับบรรดาเพื่อนๆ เป็นผู้สูงอายุยุค 4G นะ <coughs> เทคโนโลยี เอาละสำหรับมื้อนี้ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทย อยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ให้เป็นเศรษฐีมื้อหุ่งมื้อหน้านอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนให้ได้แก้วแหวนมณีโชติเดินทางไปใสมาใสใกล้ไกลก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกและจักรวาลปกป้องคุ้มครองท่านและกญาติสนิทมิตรสหายของท่านให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด -19 และกสัมภเวสีผีปีศาจชั่วร้ายสำหรับพระเอกของเรื่อง ในเที่ยงวันนี้ก็คือ ต้นออมเงินไม้มงคล ไม้ประดับสวยงาม ไม้ฟอกอากาศ ไม้แห่งการเรียนรู้และสร้างรายได้ และไม้แห่งการขอบคุณสมนาคุณและเป็นของที่ระลึกครับ ท่านผู้ชม